ตอนที่หนึ่ง เรื่องเล่า หลังจากที่การคัดเลือกรอบนี้ใกล้จะสิ้นสุด ในเรือนแต่ละหลังเหลือหญิงสาวเพียงไม่กี่คน สำหรับเรือนที่เหวินเหยาหยาอยู่เหลือเพียงห้านางเท่านั้น ทุกคนจึงรู้สึกสนิทสนมเป็นกันเองมากขึ้น ยามโพล้เพล้ สตรีทั้งห้าพากันออกมานั่งเล่นตรงเฉลียงเช็คเช่นหญิงสาวในเรือนอื่น บนโต๊ะม้าหินอ่อน หลังจากที่รินชาส่งให้ทุกคน ฉีซุนอี้ธิดาเจ้าเมืองทูรัวจิบชาไปอึกใหญ่ จากนั้นก็มองไปทางทิศอุดรกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าในบรรดาเรื่องเล่าของฝ่ายใน ที่ขาดไม่ได้ คือเรื่องเล่าของหญิงงามบนสะพานกลางน้ำ ทั้งสี่พากันหันมามองฉีซุนอี้เป็นตาเดียว อันที่จริงเรื่องนี้เวินเหยาหยาเคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแล้ว เพียงแต่มิอยากหักหน้าผู้อื่น นางจึงทำทีเป็นสนใจใคร่รู้ไม่ต่างจากเหมยจวงและอีกสองคนที่เหลือ ฉีซุนอี้เห็นสีหน้าท่าทางอยากรู้อยากเห็นของแต่ละคน ใบหน้าก็เผยรอยยิ้มอย่างสมภูมิประหนึ่งบัณฑิตคงแค่เรียนออกมา กล่าวอย่างภูมิอกภูมิใจว่า ข้าคิดแล้วว่าพวกเจ้าคงไม่รู้ เอาเป็นว่าข้าจะเล่าให้ฟังก็แล้วกัน จากนั้น ซุนอี้ก็เริ่มเล่าย้อนไปในอดีต ว่ากันว่าในปีแรกที่ถังเจ้อจงฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ การคัดเลือกสนมนางในเป็นไปอย่างดุเดือดยิ่งกว่าสนามรบชายแดน ด้วยความที่ขุนนางหลายฝักหลายฝ่าย ต้องการให้ธิดาหรือลูกหลานของตนเองเข้ามาอยู่ในวังหลัง จึงมีการติดสินบนค่ารับใช้ฝ่ายในกันอย่างมือเติบ ทั้งยังใช้เล่ห์กลสารพัดวิธีทำให้คนของตนเองได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูง เพื่อเสริมอำนาจทางการเมือง ทว่าเรื่องราวกลับไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด เพราะฮ่องเต้ถังเจ๋อจงมีสัญญาณรักแน่นหนากับเอียนฮองเฮา หญิงงามเหล่านั้นแม้จะเข้ามาอยู่ในวังหลังได้ก็จริง แต่ไม่เคยได้รับความโปรดปราน แผนการใช้เล่ห์มารยาจึงเกิดขึ้น ถังจื่อจงฮ่องเต้มีความชอบอยู่อย่างหนึ่ง คือการไปยืนสะพานกลางน้ำทุกค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง เรื่องนี้ย่อมไม่ได้เป็นความลับแต่อย่างใด ในคืนหนึ่ง ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาถึง ได้มีหญิงงามสวมชุดผ้าแพรเนื้อบางสีขาวบริสุทธิ์ไปยืนร่ายรำอยู่กลางสะพาน หญิงสาวนางนั้นร่ายรำอยู่ทั้งคืน กระทั่งอ่อนแรงเหนื่อยล้า ทว่าฮ่องเต้ยังไม่มีวี่แววจะเสด็จมา สุดท้ายในยามใกล้รุ่ง หญิงงามประดุจเทพธิดาก็หมดสติร่วงจากสะพานจมหายลงไปใต้น้ำ หลังจากนั้นไม่มีใครได้เห็นนางอีก แม้แต่ศพก็หาไม่เจอ จีซุนอี้เล่าจบก็ยกชาจิบไปอึกใหญ่ ก่อนจะทำท่าขนลุกกล่าวเสียงเบาว่า พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮ่องเต้มิเคยเสด็จไปเยือนสะพานกลางน้ำอีกเลย แต่กลับมีคนเห็นหญิงสาวร่ายรำอยู่กลางสะพานแทน พวกเจ้าคิดอย่างไร ฟังจบ ทุกคนก็พากันหันไปมองอย่างทิศอุดรพร้อมกัน เหมยจวงกับเหยาหยาไม่ได้มีทีท่าหวาดกลัวเหมือนคนอื่น ทั้งสองดึงสายตากลับมามองฉีซุนอี้ เหมยจวงกล่าวขึ้นว่า ข้าไม่เชื่อเรื่องภูตผี เหยาหยาพยักหน้าเงียบๆ ยังคงไม่คิดจะออกความเห็น สองสาวที่เหลือขยับมานั่งชิดกัน หนึ่งในนั้นกล่าวว่า ข้าเองก็เคยได้ยินมา ฟังว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง นางกำนัลขันทีมักจะได้ยินเสียงร่ำไห้ดังมาจากสะพาน ทุกวันนี้ก็ยังได้ยินอยู่ เหมยจวงส่ายหน้า กล่าวว่า บางทีอาจมีคนจงใจสร้างเรื่องให้ผู้คนหวาดกลัว เพื่อจุดประสงค์บางอย่างก็เป็นได้ เหยาหยาที่เงียบมานาน กล่าวขึ้นว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเรา อย่าได้เอ่ยถึงเลยจะดีกว่า หากรู้ถึงหูสังกงเข้า คงไม่ใช่เรื่องดี ได้ยินอย่างนั้น ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย บทสนทนาเลยหยุดลงเพียงเท่านี้ เห็นว่าใกล้จะค่ำแล้ว จึงชักชวนกันกลับเข้าเรือน สองวันต่อมา การคัดเลือกรอบสุดท้ายเป็นอันเสร็จสิ้น หญิงสาวห้าสิบนางจะถูกแต้มจุดแดงที่แขนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนความบริสุทธิ์ และถูกส่งเข้าไปยังกองงาน เพื่อทำการฝึกฝนมาถึงตอนนี้ ทุกคนต้องฝึกฝนอย่างเท่าเทียม ตั้งแต่กิริยามารยาท การวางตัวไปจนถึงร่ายรำ ดนตรี เย็บปัก ชุดที่สวมใส่ก็เหมือนกัน เป็นชุดกระโปรงเกาะอกทรงดอกท้อสีอ่อน คลุมทับด้วยเสื้อคลุมผ้าแพรสีเดียวกัน สลับไปตามวัน มวยผมเป็นทรงลูกท้อคู่ จะว่าไป ชีวิตใครจะรุ่งโรจน์ หรือจะร่วงโรย ล้วนตัดสินจากที่นี่ เพราะหลังจากฝึกฝน หาใช่ทุกคนที่จะถูกเลือกไปเป็นนางสนม หญิงสาวที่ไม่ถูกเลือกจะถูกส่งให้ไปเป็นนางกำนัลฝ่ายใน หรือถูกส่งไปทำงานในกองงานต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด หก กองงาน คือ กองพระราชสำนัก กองพระราชพิธี กองพระภูษา กองห้องเครื่อง กองพระตำหนัก และกองศิลป์ หลังจากที่เข้ามาอยู่ในกองงาน เวินเหยาหยากับต้าเหมยจวงยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้น เหมยจวงถึงขั้นเอ่ยปากชักชวนให้เหยาหยาเป็นสหายร่วมสาบาน ทว่าเวินเหยาหยากลับปฏิเสธ โดยใช้เหตุผลเรื่องฐานะในวันข้างหน้ามาเป็นข้ออ้าง พอเหมยจวงได้ฟังก็เข้าใจจึงมิเอ่ยถึงอีก อีกอย่างตามการคาดเดาของเหยาหยาไม่เกินสิบวันนี้ เหมยจวงจะต้องถูกเลือกเข้าไปเป็นสนมอย่างแน่นอน การฝึกฝนในแต่ละวัน หญิงสาวห้าสิบนาง พยายามแสดงความสามารถของตนให้โดดเด่น เพื่อจะได้เป็นที่จับตามอง ไม่ว่าจะเป็นการเย็บปัก ขับร้อง ร่ายรำ บรรเลงดนตรี แม้แต่เขียนพู่กันอักษร แต่งกลอนเดินหมาก ทุกคนล้วนแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่ ด้วยความที่ประเพณีเปิดกว้าง บวกกับคำสอนของลัทธิเต๋า เรื่องหยินหยางเท่าเทียม สตรีต้าถังจึงมิถูกริบรอนสิทธิ์ในการเรียนรู้และแสดงความสามารถ มีเพียงเหวินเหยาหยาและต้าเหมยจวงที่คิดแตกต่าง ทั้งสองล้วนทำเพียงแค่ให้ผ่านไป มิได้เผยความสามารถที่แท้จริงออกมา สิบวันหลังจากนั้น ขันทีจากฝ่ายในก็ถือม้วนแต่งตั้งเข้ามา หญิงสาวทั้งห้าสิบนางก็ตั้งแถวรออยู่ ล้วนพากันใจเต้นไม่เป็นสำ ทุกคนต่างหวังว่าชื่อที่ขานออกมาจากปากขันทีผู้นี้จะเป็นชื่อของตนเอง ทว่าหลังจากนั้นก็ต้องผิดหวังไปตามๆกัน เพราะขันทีประกาศนามของหญิงสาวเพียงนางเดียว นั่นคือ ต้าเหมยจวง ธิดาของเฉินกัวกง เมื่อชื่อของนางถูกประกาศออกมา เหมยจวงมิได้มีท่าทีดีอกดีใจ เพราะนางรู้ล่วงหน้าตั้งแต่ยังมิได้เข้าวัง การได้เข้าไปอยู่ฝ่ายใน เหมยจวงสามารถเลือกหญิงสาวในกองงานสองคน ติดตามเข้าไปเป็นนางกำนัลส่วนตัวได้ ต้าเหมยจวงจึงเลือกเหวินเหยาหยาและชีสุนอี้ที่สนิทที่สุดเข้าไปเป็นข้ารับใช้ ในตอนที่ทั้งสามกำลังเก็บข้าวของ ต้าเหมยจวงหันมาเอ่ยกับทั้งสองว่า ที่ข้าเลือกพวกเจ้า มิใช่ว่าดูถูกเหยียดหยามคิดกดข่มสหาย แต่ข้าเพียงอยากได้คนรู้ใจไปอยู่ข้างกายบ้างก็เท่านั้น หวังว่าเจ้าทั้งสองจะไม่คิดโกรธเคือง จีซุนอี้ละมือจากข้าวของ คลานเข้ามานั่งลงบนฟูกเดียวกันกับเหมยจวง ก่อนจะดึงมือนางมากุม กล่าวน้ำเสียงจริงจังว่า อาจวง เจ้าอย่าได้เอ่ยหนักเช่นนั้น รูปร่างหน้าตาอย่างข้า ต่อให้อีกสิบปีก็ไม่มีทางที่จะถูกเลือก เต็มที่ก็อาจได้ตำแหน่งดีในกองงานสักแห่ง การที่เจ้าเลือกข้าไปเป็นนางกำนัลส่วนตัว ถือเป็นบุญคุณยิ่ง ข้าสัญญาว่าข้าจะซื่อสัตย์จงรักภักดีกับเจ้า ไม่คิดคดทรยศเป็นอันขาด เหมยจวงพลิกฝ่ามือตบลงบนหลังมือของจีซุนอี้เบาๆ กล่าวขอบคุณนางประโยคหนึ่ง เหยาหยามองทั้งสองด้วยรอยยิ้ม มิคิดเอ่ยวาจา ต้าเหมยจวงถูกพามาพำนับยังตำหนักเถาเตียน ร่วมกับเป่าไฉเหริน มีตำแหน่งไฉเหริน พระสนมชั้นห้าชั้นเอก ซึ่งเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของสตรีผู้ได้คัดเลือกเป็นสนม กลายเป็นต้าไฉเหริน ตำหนักเถาเตียนแห่งนี้เป็นตำหนักเล็กรอบนอก ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอุทยานฝ่ายใน ห่างจากตำแหน่งที่ประทับของฮ่องเต้และฮองเฮาค่อนข้างไกลพอควร ด้วยความที่วังหลังมีสนมชายามากมาย สนมตำแหน่งเล็กจึงจำต้องพำนับอยู่รวมในตำแหน่งเดียวกัน เรื่องนี้ไม่มีผลกับต้าเหมยจวง ทว่ากลับมีผลกับเป่าไฉเหรินยิ่งจี้เป็นอย่างยิ่ง ก้าวแรกที่ต้าเหมยจวงเหยียบย่างเข้ามาในตำหนักเถาเตียน ก็ถูกเป่าไฉเหรินเอ่ยวาจากดข่ม หญิงงามในชุดสีตองอ่อนกล่าวขึ้นโดยมิรู้จักที่นั่งว่า ถึงจะมีตำแหน่งเท่ากัน แต่จะอย่างไร ข้าก็อยู่ที่นี่มาก่อน หวังว่าเจ้าจะรู้กาลเทศะ เหมยจวงชะงักฝีเท้า ปลายตามองไปอย่างเป่าเฉยหลุน อย่างไม่ใคร่จะใส่ใจนัก ก่อนจะให้ฉีซุนอี้ประคองไปยังห้องพักทางปีกซ้าย ขันทีที่มาส่งนางเข้าตำหนัก ทำหน้าที่เสร็จก็กลับไปทันที ไม่แม้แต่จะเหลือบมองเป่าไฉเหลินด้วยซ้ำ เมื่อถูกเมิน เป่าไฉเหลินก็เก็บท่าทางสง่างามเอาไว้ไม่อยู่ ลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธตวาดเสียงดัง ข้าพูดกับเจ้าไม่ได้ยินหรือ เหมยจวงหยุดฝีเท้าอีกครั้ง หันกลับมามองเป่าไฉเหรินตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าด้วยสายตาไม่บ่งบอกอารมณ์ ก่อนจะตอบกลับเสียงเรียบ เป่าอิงจี้ สกุลเป่า เมื่อสามเดือนก่อน บิดาเจ้าเพิ่งต้องโทษพัวพันคดีฉ้อราษฎร์บวงหลวง แทนที่เจ้าจะสงบเสงี่ยมเจียมตัว กลับยังอวดเบ่งวางท่าเย่อหยิ่ง ข้าขอเตือนเอาไว้ ว่าให้เจ้าอยู่อย่างสงบจะดีกว่า เพราะหากบิดาของเจ้าถูกตัดสินโทษเมื่อใด เจ้าเองคงหนีไม่พ้นเช่นกัน เอ่ยจบ เหมยจวงก็ไม่รอดูสีหน้าของเป่าไฉเหลิน พาฉีซุนอี้และเหวินเหยาหยาเดินตรงไปทางห้องนอนของตัวเองทันที วาจาของต้าเหมยจวง ทำให้เป่าอี้จิงเอ่ยวาจาไม่ออก ทิ้งตัวลงนั่งอย่างหมดเรี่ยวหมดแรง อันที่จริงที่นางทำไปเมื่อครู่ เพราะได้รับคำสั่งมา นางหาใช่จะไม่รู้ถึงอนาคตในวันข้างหน้าของตัวเอง เพราะรู้ถึงต้องทำ นางกำนัลที่เหลือเพียงคนเดียว นามว่า ว่านชง มองเป่าอิงจี้ด้วยสายตาเหยียดหยาม กล่าวอย่างไม่พอใจว่า งานง่ายๆแค่นี้ เป่าไฉเหลินยังทำไม่ได้ เราจะให้คนผู้นั้นช่วยเหลือได้อย่างไรเพคะ เป่าอิงจี้หันควับไปมองด้วยความเดือดดาล ตอบโต้กลับไปว่า เจ้าเก่งนัก เหตุใดเมื่อครู่จึงไม่เอ่ยปาก ต้าเหมยจวงเป็นถึงธิดาของเฉินกัวกง เป็นหลานสาวของไทเฮา เจ้าคิดว่าคนอย่างข้าจะกดข่มนางได้จริงหรือ ดีไม่ดี แม้แต่คนผู้นั้นของเจ้ายังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ อีกอย่าง เจ้ามันแค่นางกำนัลจะพูดจะจาอันใดก็ข้า ควรระวังปากเอาไว้หน่อย เพราะตอนนี้ข้ายังมีอำนาจพอที่จะลงโทษเจ้า ว่านชงได้ยินอย่างนั้น ก็ชักสีหน้าใส่ ทว่ากลับมิกล้าโต้เถียง เป่าอิงจีหันหน้ากลับมามองทางตำหนักปีกซ้าย ไม่สนใจว่านชงอีก ในใจครุ่นคิดหาทางออกที่ดีที่สุดให้ตัวเอง